ในนักเรียนภาคใต้ครับ ก็คือครม.อนุมัติขยายเวลาในการดำเนินการโครงการจัดส่งนักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัย ซึ่งแน่นอนนะครับ น้องๆในจบม.6 บอกว่าก็อาจจะไม่มีสตุ้งสตางค์นะครับไปเรียนมหาวิทยาลัย รัฐบาลก็ทำงบประมาณแบบนี้ครับน่าสนใจมากเลยครับหนึ่งก็คือด้านการคัดเลือกนักศึกษา ด้านการจัดสรรเงินทุนอุดหนุนการศึกษา <coughs> ขออภัยครับ ด้านการสงวนอัตราการเข้ารับราชการ รายละเอียดไม่ต้องลงเยอะครับ แค่จะบอกท่านผู้ชมและน้องๆ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ท่านเข้า Google Search แล้วก็คีย์คำนี้แหละครับว่าครม.อนุมัติจัดส่งนักศึกษาเรียนต่อ ผมว่าเดี๋ยวก็มีรายละเอียดขึ้นมา จะได้ไม่เสียเวลาอธิบายยาวนะครับ